สวัสดีค่ะ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เจ้ายามันเขาเจ้า
มื้อนี้ก็มาช่วยงานพี่น้องเอ้ย มาช่วยงานดอกเขาพี่น้อง ตามที่ว่าในคลิป มาแต่ 9 โมง โอ้ 10 โมง เออ 9 โมง ตอนนี้ก็ 10 โมงพี่น้อง ยังบ่ได้ซอยหยังดอก มานั่งเบิ่ง <laughs> มานั่งเบิ่งเขาเฮ็ดเวียก
เป็นบ้าดูดแต่น้ำอันนั้น
ทางหลังก็สิคั่วปลาอยู่พี่น้องเนาะ
ดูดน้ำห้วยใหญ่เป็นจะตายสิกาย
เฮ็ดกับข้าวเพลมื้อนี้ มีปลานะคะ
บ่ไหวนี่แหละปีนี้จักแต่โหแฮงเลย ต้นมัน จนน็อตบ่ยังเหลือพออัน โยมมัน น็อตอัน
เดี๋ยวจังสิเก็บบรรยากาศให้เบิ่ง โอ้ย แนวกินมาพี่น้องเอ้ย แคลม อุ้ย แต่แซ่บแท้ ลุงเลี้ยงหนูแน่ลุง ลุงเลี้ยงแน่ค่ะ มาแล้วแนวโอมนั่น แนวโอมมาแล้วเลี้ยงแน่
ตัวไปหยัง ตัวไปหยัง
ลุงเตี้ย แนวโอมมาแล้วเลี้ยงหลานแน่
เออ เขาเจ้าพากันจะอันนั้น
พี่น้องเขามาขายกะแลม เขามาขายแนวโอมพี่น้องเฮ้ย
ไปไป เขาเจ้าก็ขอ
ไปหากินแนวโอมดีกว่า ไปก่อน
ไป
หากินแนวโอมก่อนพี่น้อง ปาด อันนี้ก็ ตอนนี้กำลังนึ่งข้าว พี่น้องกินข้าวเที่ยงเฮานั่นเองเนาะ สาวเอื้อยมานะ ก็มีสองสามคนนะ แล้วก็เพิ่นก็เริ่มหลั่งมาหลั่งมาเนาะ โอ้ย อยากกินไอติมมะ อยากอม อีพ่อลูกอยากอม ตอนนี้อยู่บ้านนาบ่อพี่น้องเอ้ย ครั้งแรกเด้อที่มาซอยงานนี่ บอกไว้เด้อ ครั้งแรกเด้อค่ะ ปกติหนูบ่ค่อยมาเด้ ลุงอยากกินแนวอมอ่ะ อยากกินแนวอมนะแม่ แนวอมมาเลย จกทงมา
อันนี้มันบ่ฮอดซ้ำรถอัน
เออ ได้อยู่จอกหนึ่ง นั่น ได้จอกหนึ่งอหลี <laughs> ไอ้ 10,000 นี่มา ขอบคุณค่ะ
เบิดกระเป๋าเด้อก็ได้
<laughs> ลุงข่อย
สองอัน 5,000 บ่
แต่เอาก่อน ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ซื้อแนวอมให้กิน บ่ 5,000 นะ ใส่จักอันบ่ 5,000 นะ
สองคน
โอ้ย คือใส่หน่อยแท้บ่
โอ้ย มันขายอยู่ส่ำนี้แล้ว เจ้เอ้ย สิว่าจั่งใด ขายกะแลมกะดี ผมยอมแล้วซุมื้อนี้ แม่นหยังมันก็แพง เจ้าบ่ได้แล่นไปเบิ่งแน่
10,000 เจ็ดอันละวะ บ่ 10,000 ห้าอันละวะ
อันไหนก็
10,000 ห้าอันละวะ ห้าก้อนละวะ
เออ ขาย
ห้าหรือหกวะ
ใช่ ใช่ เออ 35 15 เออ 33 39
โอ้ย
พี่น้องเอ้ย ได้ 2 บาท เออ สองจอก
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
แล้วหัวหมุนอยู่ตอนนี้นะ ตอนนี้กะเต็นท์อิหยังโต๊ะตั้งมาเรียบร้อยพี่น้อง แต่ยังบ่ทันได้กาง
สองจอก เออ พอเด้อ เงินทอน
ยังบ่ทันมีไผมาดอก
เอ้า
แซ่บ เด็กน้อยกับไอศกรีมเป็นอีหยังที่แบบว่าคู่กันค่ะ บ่ว่าแต่เด็กน้อยค่ะมักกิน ผู้ใหญ่ก็มักอมคือกันนั่นแหละ
เอาสอง
โดยเฉพาะกะหนูนี่เรื่องอม
เอาให้คำใบ้บ่ได้จอกเนาะ
ซื้อไอศกรีมกันเด้อพี่น้อง อยากสิเก็บบรรยากาศอันเฮ็ดกับข้าวให้เบิ่งเด้อ เอาจอก 5,000 เด้อ สองจอก เอา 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 เอาแล้ว อยากเพิ่นบ่กล้าบัดนี้ จอก 5,000 สองจอกค่ะ
5,000 สองจอก
แม่น
ร้านข่อยยืน มายืนแล้วเนาะ ร้านข่อยมายืนแล้วเนาะ
เอาเท่าไหร่นี่ เอาจอกเท่าไหร่
จอก 3,000
3,000
มีจอก 3,000 จอก 5,000 จอก 6,000 พี่น้องเอ้ย
จักจอก
จอก 5 บาท 10 บาท
ให้พอดีนี่
ป๊าด เพิ่งฮู้ว่าเด็กน้อยบ้านอันนี้หลายเนาะ พี่น้องเอ้ย บ่ค่อยได้มาในบ้านอันนี้นะ มาเต้นแต่หน้าฮ้านเวที ป๊าด ใครแต่เขาฮู้พี่น้องสินั่งกิน เอาใส่ของข่อยนะบ่ เออ ให้เด็กน้อยก่อน ให้เด็กน้อยก่อน ข่อยนำหลังก็ได้ดอก เขาบ่ได้ฟ้าว
ว่าอันนี้กินวันละ
อันนี้กินเบิดแล้ว เด็กน้อยกับไอศกรีมเป็นอะไรที่คู่กันเลยค่ะ ขายดิบขายดี
มาอยู่ข้างนี้ สิมาเมื่อยในร้านข่อยสิเป็นลมเลย ไปเอาลูก เอาเป็นได้ลูกเดินนะจ๊ะ
เออ
จอก 5,000 สองจอกข่อยได้หรือยังคะ
เดี๋ยวมันสิลง ข่อยสิลง
ไปเอา บ่ลงดอก บ่ลงดอก
อยู่ในจอกหนึ่ง อยู่หั่น อยู่หั่นจอกหนึ่ง
มาทอดไปช่อง
โอ้ ว่าสิซื้อจอก 5,000 เอาจอก 3,000 ละอ่ะ ข่อย
4,000
ทอนมากเลย เออ
เออ มีเงินทอนแล้ว เออ มาบัดนี้ของเฮา
พอบ่สี่
เออ มันก็ได้ 3,000
อย่าพา คอยจะพาเดี๋ยวมาหาตักหั่น
ตัก ตัก ตัก
สองจอกแล้ว
สองจอก
โอ้ย อย่ามือถือนั่นน่ะ ลูกขี้เดียดเด้ กัดเอา กัดเอา
เออ สองจอกพี่น้องเอ้ย มันก็สิใส่อัน จักอันวะ
บ่ได้ยืดเข่าเลย
สองอันครึ่ง
เอาอีกบ่
ป้า ผู้นี้คือมาเอาแท้เฮ้อนี่ สองพุ่น
เออ เอา
เอา เอา
จอกน้อยหั่นแหละ
โอ้ย สอง อ้าย มีไผกินนำหนูบ่
จอกใหญ่พ่อเฒ่า
มาข่อย ผู้ใหญ่กิน
จอกใหญ่
จอกใหญ่
จอกใหญ่บ่
จอกนี่
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ คุณลุงค่ะ ใส่ไปใส่เลย
5,000 5,000 6,000 6,000 ก็มี
เป็นหวัดยังมาเศร้าอยู่พี่น้อง เด่น
เอาใน
อันนี้ก็นึ่งข้าว
บ่ได้กินจ้ะ เบิดเลย
อิหยัง
ไปซื้อนะ
โอ้ย น้ำอาบ น้ำปลาแดก มีตำมะฮุ่งนำอยู่ ปลาแดกตำมะฮุ่งบ่นี่นะ ฮะ สิก้อยปลาพี่น้องเอ้ย ก้อยปลา
มานั่งให้เอื้อรุดเห็ดบ่แน่หันแดงดำบ่ได้ออก
ไปหนายา
บ่ได้มีผู้ใดอยาก
ผู้สาวร้านยา
มันลาดนี่เป็นยังสิมาเปียก
อ่ะ บ่ ตัวข่อยกินนี่
มาหวัดดีเอาลูก หวัดดีอันนั้นพ่อลูกหล่ะ
นางกินแล้วอยู่หั่นน่ะ อันน้อยแล้วมันบ่พอ ต้องอันใหญ่ เล็กน้อยนะ กินแล้วก็เตรียมไอ
กินแล้วก็เตรียมไอหยังวะ
เอาก็จังว่าบ่อยากให้นางให้ปานใดหั่นนะ
เอานางอยู่
มื้อเช้านี่ก็บ่น้ำมันน่ะ
มัน
หงายขึ้นหงายขึ้น
อันนี้เสร็จแนวได้สิทอดบ่
ทอดตัวนี้
โอ้เลิศมากเป็นความคิดที่ดีเลยค่ะทอดนี่
อ้ายเฮา
คันต้มก็บ่มีไผกินพี่น้องเอ้ย
ต้มมันบ่แซ่บ
แม่นมันบ่แซ่บ
ทอดแต่ตำหุ่ง
ทอดแบบกรอบๆเนาะตำบักหุ่งแบบนัวๆนิดนึงโอ้ย
นัวโลดแล้วนัวหนึ่ง ตัดมันยาว
เกือบใส่เลยลูก
เมนูมื้อแลงนะเพิ่นสิล้มวัวพี่น้องเอ้ย มื้อเช้าก็ล้มวัว เพิ่นบอกว่ามาซอยงานเด้อขออนุญาตเด้อค่ะคุณลุงค่ะหนูบ่ได้มาซอยแต่ค่ะหนูมาเบิ่ง มาซอยงานว่าซั่นมาเบิ่งค่ะ
โอ้ยมีดอันนี้มันบ่ได้เป็นตาเด้ มาแม่สิลงล่าง
บ่มีดเฉพาะไว้หั่นซีนอันนี้นะคันไว้ ผักนู่นนี่นั่นมันบ่เหมาะอันนี้นะ
หงายขึ้นอยู่อ่ะ จังค่อยหงาย
เล่งเล่งเอาเล่งเอาเต้นกับบ่จักแนว
นั่งโลด
ไปเลยค่ะ
โอ้ยปลาแดกรสเลิศค่ะ ตำบักหุ่งดิเนาะ บ่มีบักหุ่งไว้ตำบ่สิได้ซับซอยหั้นนะ เอ้า พี่น้องทอดปลาบ่มีตำบักหุ่ง เฮ็ดจั่งใดดี อิหยังก็ยังบ่ทันมีดอกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เตรียมงานมื้ออื่นน่ะเป็นมื้องานมื้อผูกแขน มื้อนี้ก็เตรียมงานมื้อนี้ก็ได้ เตรียมงานบ่มีหยังหลายมื้อนี้ก็ได้เตรียม ล้างนู่นนี่นั่นไว้เนาะหั่นผักหั่นหมี่คั่วหมักพริกผักพาย มื้ออื่นเป็นมื้องานเนาะมื้อแลงก็เริ่มได้ล้มวัวมื้อแลงนะ แล้วก็มีวงแจ็คมีค่ะมื้อแลงนะมาดีดมาดองได้ โอ้ สิมาอยู่บ่เด้มื้อแลงนี่เด้บ่กล้ามาเด้พี่น้องเอ้ย มาก็บ่มีหมู่ ชวนอีแม่มาบ่ว่ามื้ออื่น มื้ออื่นก็ พอดีอีแม่มื้ออื่นอีแม่ก็สิมาอีแม่สอน คนในเรือนก็ยังบ่ทันมาจักคนดอกพี่น้อง สาวเอื้อยน่ะมาก่อนหมู่ ย้านบ่ทันนั่น เฮ็ดเวียกก็จนสิบ่แล้วมาเพราะยังบ่มีไผ หากะมาเนี่ยคนก็ได้ หากะหามแขะหามหยังมาไว้พี่น้อง
กินแล้ว
แล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย กับข้าวกับน้ำ ยังแต่อันกางโต๊ะพี่น้อง โต๊ะก็มีอิหยังแล้วเรียบร้อยแล้ว มีแต่กางเต็นท์ ยังอีก เอามากางอีกอันหนึ่ง เต็นท์นะยังบ่พอ อันนั้นคือกางใส่ทางเลย อันนั้นก็ได้ ก็สิขอเก็บบรรยากาศไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย ขอบคุณทุกกำลังใจ มื้อนี้ก็งานดอง มาซ่อยงานดอง งานเด้าเนาะ งานเด้ง จักงานหยังนี่แหละ บ้านเพิ่นก็งามเลิศหรูพี่น้องเอ้ย ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าพ้อกันเด้อจ้า คลิปนี้ไปก่อนพี่น้องเอ้ย สวัสดีนะคะ
โอ้ย แอบ
แม่อยากหยังล่ะบัดนี้